อิหม่ามอบูฮานิฟะห์เนี่ยกล่าวว่าไม่เป็นการสมควรแก่ผู้ใดที่จะใช้สิ่งใดพรรณนาถึงซาตของอัลลอฮ์ชาวซะลัฟเนี่ยเขาจะใช้คำว่าซาตซาตคือตัวตนการมีอยู่ของอัลลอฮ์ไม่มีใครใช้คำว่ายิสมุลลอฮ์เลยแม้แต่คนเดียว
อืม
ของชาวซะลัฟ
มัซฮับทั้งสี่
อ่า อ่า
อ่ะ
มาถามทั้งเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะมัซฮับนี้เขายึดถือแบบไหนครับ
เดี๋ยวบอกอ่าเอาย้อนกลับไปยุคซะลัฟเลยแล้วกันอ่าอิหม่ามทั้งสี่
อืม เพราะว่าเขาก็ยึดถือกันไงคือมัซฮับทั้งสี่เนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นอาชาหรือว่าวาฮาบีก็ยึด
อาชา ว่า อ่า
กฎฟิกของทั้งสี่อยู่แล้วอ่ะแล้วถ้าเรายึดกฎฟิกของทั้งสี่แล้วทั้งสี่ท่านเนี่ยอากีดะห์แบบไหน
ยึดกฎฟิกใช่ คร่าวๆเลยอาอิหม่ามอบูฮานิฟะห์ในหนังสืออันฟิกฮุนอับซัตอ่าหน้าที่ห้าสิบสอง ห้าสิบหกนะ บอกว่าท่านอิหม่ามอบูฮานิฟะห์เนี่ยได้กล่าวว่าพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยจะไม่ถูกพรรณนาด้วยกับคุณลักษณะของสิ่งถูกสร้างการโกรธและการพอพระทัยของพระองค์ก็คือสองคุณลักษณะจากคุณลักษณะต่างๆของพระองค์โดยไม่มีการพรรณนาว่ามีลักษณะเช่นใด
อืม
อันนี้เราก็เชื่อ
อืม
เอออาชัยรอก็อัลลอฮ์มีซิฟัตพูดมีซิฟัตเห็นซิฟัตได้ยิน
อืม
อันนี้ทำไมไม่บอกว่าเหมือนมักลูกมั่งพอกลายเป็นซิฟัตอิสตาวาเอ้ากลายเป็นเหมือนมักลูกซะงั้น
เออ
อันนี้ผมไม่รู้นะครับแค่ตั้งคำถามอ่ะแล้วก็เราจะพรรณนาซิฟัตของพระองค์กามาวะซอฟะนัฟซุฮูอะฮัดุนอะฮัดอัสซอมัดเหมือนกับที่อัลลอฮ์เนี่ยได้ทรงพรรณนาถึงซิฟัตของพระองค์เองอันนี้คือหนึ่งอ่าอีกอย่างหนึ่งอิหม่ามอบูฮานิฟะห์อีกคำกล่าวหนึ่งอันนี้ในฟิกฮุนอักบัรอ่าหน้าที่สามร้อยสองบอกว่าพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยทรงมีพระหัตถ์ทรงมีพระพักตร์และตัวตนดังเช่นที่พระองค์นั้นได้ทรงกล่าวไว้ในอัลกุรอานดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่พระองค์กล่าวไว้ในอัลกุรอานไม่ว่าพระพักตร์พระหัตถ์และซาตตัวตนของพระองค์นั่นคือซิฟัตคุณลักษณะของพระองค์โดยไม่มีการพรรณนาว่าคุณลักษณะของพระองค์นั้นเป็นเช่นใดและจะไม่สามารถกล่าวได้ว่าพระหัตถ์ของพระองค์หมายถึงพลานุภาพและจะต้องไม่กล่าวว่าอินนะยะดะฮูกุดรอตุยะดุน
ยาดุนคือกุดรอเออ
คือกุดรอ อิหม่ามอบูฮานิฟะห์บอกไม่อนุญาตให้กล่าวแบบนี้
อ่าก็ไม่ใช่อาชาแล้วสิ
อ่าหรือหรือจะกล่าวว่าความโปรดปรานของพระองค์เนี่ยนะเพราะการให้ความหมายดังกล่าวเป็นการยกเลิกคุณลักษณะที่แท้จริงของพระองค์อ่ะก็คือการยกเลิกคุณลักษณะที่แท้จริงของอัลเลาะห์เนี่ยอิหม่ามอบูฮานิฟะห์กล่าวว่ามันเป็นทัศนะของพวกกอดารียะห์แล้วก็พวกมุอ์ตะซิละห์
อืม
ก็คือกลุ่มหลงทางอ่าเอาอีกสักหนึ่งคำพูดของอิหม่ามอบูฮานิฟะห์ในชะรออะกีดะห์อัตตอฮาวียะห์อิหม่ามอบูฮานิฟะห์เนี่ยกล่าวว่าไม่เป็นการสมควรแก่ผู้ใดที่จะใช้สิ่งใดพรรณนาถึงซาตของอัลลอฮ์ นะ
อืม
ในชาวซะลัฟเนี่ยเขาจะใช้คำว่าซาตซาตคือตัวตนการมีอยู่ของอัลลอฮ์
อืม
นะ ซาตจะใช้กับอัลลอฮ์เท่านั้น นะ
อืม
ไม่มีใครใช้คำว่ายิสมุลลอฮ์เลยแม้แต่คนเดียว
อืม
ของชาวซะลัฟก็คือร่างกายของอัลลอฮ์ไม่มีใครใช้เลย เราก็ไม่เคยใช้
เราก็ไม่เคยใช้แต่ถูกยัดว่าเราใช้
เราใช้ใช้
เออเพียงแค่เราแปลตามที่สลับแปล
เพียงแค่เราแปล ไม่เป็นการสมควรแก่ผู้ใดที่จะใช้สิ่งใดพรรณนาถึงซาตของอัลลอฮ์
อืม
แต่ทว่าเขาต้องพรรณนาคุณลักษณะของอัลลอฮ์ด้วยกับสิ่งที่พระองค์ใช้พรรณนาคุณลักษณะของพระองค์เองและไม่อนุญาตให้ใช้สติปัญญาพรรณนาคุณลักษณะใดของอัลลอฮ์ด้วย
อ้าวงั้นก็เอา ten category มาใช้ไม่ได้แล้วสิ
ไม่มาใช้ไม่ได้
อ่าแล้วใครใช้ล่ะ
อันนี้ของอิหม่ามอบูฮานิฟะห์